ที่แถวนี้เป็นสปก.หรือเป็นโฉนด
บ่ครับ
ไปดูไปดูหาเจ๊เต้น เราก็จะอยู่ผู้พร้อมแล้ว
แน่
เขาเป็นสำนักสงฆ์ไว้ จากสาขาของอินเดีย
สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านคลองทรายนะครับ บ้านคลองทรายนะครับอำเภอวังน้ำเขียว เป็นเขตรอยต่อ เขาแผงม้านะครับ จุดบ้านคลองทรายก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ นักท่องเที่ยวนิยมมาดูกระทิงนะซึ่งเป็นกระทิงป่านะครับ ลงมากินน้ำอยู่ด้านนู้นนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา กับหลวงพี่ต้อยนะ ปากทะเนศนะ เรา มาดู นะครับ กระทิงกันนะครับ โอ้ เขาจะเดินจากภูเขาป่ะลุงเดินจากข้ามภูเขาลงมานี่บ่ ฝั่งทางนู้นก็เป็นทุ่งหญ้าป่ะครับ
เป็นป่าที่เขาปลูก
อ๋อ
ในป่าเขาปลูกกันนะปลูกสวน
อ๋อเลยฮะ ทางพุ่นก็ทางนู้นก็เป็นป่าเป็นคาบเขา
หัวหน้านิคม
ครับ
นายนิคมพุทธา แกเป็นคนอนุรักษ์ที่แรกเลยตั้งแต่ นั้นปักช่องเลย
ครับผม
พอตัวแล้ว
ครับ
ปลูกป่าเสริมเลยอย่างที่มองเห็นเนี่ยป่าพวกผมปลูกเสริมนั่นนี่
อ๋อเหรอครับ
เป็นต้น ต้นเสียดหนามต้นประดู่ต้นอะไรที่ป่าไม้หามาเนี่ย
ครับผม
รับจ้างปลูกเสริมกัน
ครับผม
ครับ
ก็ปลูกเสริมกัน
ครับ
กระทิงที่เรามาอยู่เนี่ยมีประมาณกี่ตัวครับ กระทิงที่ว่าเรามาดู
โอ้ผมคำนวณมันมีหลายฝูงครับ
มีหลายฝูง
มีหลายฝูงครับฝูงที่แรกเขาก็ว่ามี40-50ตัวผมว่าไม่ใช่หรอก
อืม
มันฝูงหนึ่ง40-50อาจจะใช่
ครับ
มันผมว่ามันเป็นพันตัวแหละครับ
มีเป็นพันตัวเนาะ
ครับ
อืม
มันออกแต่ละฝูงทั้งล่างทั้งนู้นก็ออกลงกินกระโพดตามไร่ตามสวนเขาเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่า
แต่เขามาอยู่แค่นี้ อืม
บางตัวมันก็อาจจะอยู่ในไร่เขานะพวกนี้เพราะว่ามันกินแล้วมันเข้าหานอนนั่นคลองตามอะไรเนี่ย
อ๋อ อ๋อนะฮะไม่กลับไม่กลับป่า
ครับ ครับเออแล้วก็พี่
ครับ
ไอ้มูรีมันกินแล้วมันเข้าไป คือมันเยอะมาก
อ๋อ
มันก็โลนก็ไล่เขา ครับเยอะมากมันก็โลนเขาไล่เขาวันนี้ก็ไปกินข้าวโพดกินมันกินอะไรเขาเงี้ย
อ๋อ ครับ
แล้วเขาก็เฝ้ากัน
อ
มันืมีพวกหน่วยงาน
ม
ผลักดันสัตว์ป่าออกจากหมู่บ้านนะ
ครับ
ครับ ก็มีพวกผู้ช่วยพวกผู้ใหญ่พวกเขาก็มีวอหากันอยู่เวลามีช้างออกมาเนี่ย
อืม อ๋อมีช้างด้วยเหรอฮะแถวนี้
ครับมีประมาณ4 เชือก
ที่นี่มี
ครับ
ช้าง
มันมีถึงนะถึงไอ้วัดเขาผู้หลวงวัดเจ้าคณะอำเภอ
สี่ตัว สี่ตัวสี่เชือก
เมื่อว่าเจ้าคณะอำเภอมันเข้าไปนะช้างตัวหนึ่งอ่ะ
โอ
ไม่ใช่ใกล้ๆของทุเรียนนะหมู่ที่
้ ปาด
เข้าไป
ครับ
คือไม่มีใครทำอะไรมันได้ไม่มีใครทำเพียงแต่ว่า เราไล่มันออกไปเฉยๆ
ครับ
แม่มันเข้ามาทีนี้ สิ่งที่มันกินเป็นกล้วยเป็นอะไรเดี๋ยวนี้หมู่บ้านของใจมันมีกล้วยกินกันแล้วนะช้างป่ากินหมด
โอ้ช้างป่ากินหมด
<laughs> ครับ
ฮะ
แม้แต่งานกฐินก็ต้องไปหาทางอื่นซื้อทางอื่นมา
โอ
ต้นกล้วย
้ ต้นกล้วยเนาะ
ครับ
บ้านคลองทราย
ต้นกล้วยต้นมะพร้าวอะไรทำนองนี้นะครับ มัน
ที่นี่บ้านคลองทรายตำบลอะไรครับ
ตำบลวังน้ำเขียวครับ
ตำบลวังน้ำเขียว
อำเภอวังน้ำเขียว
อำเภอวังน้ำเขียว
ครับจังหวัดนครราชสีมา
จังหวัดนครราชสีมาเนาะ
ครับผม
โอ้นอกจากกระทิงนอกจากช้างแล้วมีสัตว์อะไรบ้างครับที่เป็นสัตว์ป่าในพื้นที่เขตอนุรักษ์เนี่ยฮะ ที่ชาวบ้านเขาเห็นกันอยู่ที่ลุงเห็นอยู่
มัน ที่เห็นมันก็จะเป็นเก้งเป็นเก้ง จะเป็นนกเงือกนกแกงอะไรนะออกเขามากินในนกนะ
ครับ
ออกมากินผลไม้เขานะ
อืมออกมากินผลไม้ชาวบ้าน
ครับกินสตอ
ครับ
กินกระท้อนเขาอะไรเนี่ย
ครับ
เป็นนกเงือกเป็นนกแกงอ่ะนกแกงแบบนกเงือกอ่ะ
อ๋อนกแขกนกแขกเต้าก็มี
ครับหนีครับมีเยอะนกอ่ะ
อืม
แต่สัตว์อื่นยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อย่างเช่นหมูป่าเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ
ครับ แตงกวาก็ไม่เห็นแต่กระทิงเห็นเยอะ
ครับผม ก็แสดงว่ากระทิงเขาจะอยู่ภาคเขาด้านนู้นใช่ไหมฮะ
ไม่อยู่ในป่านี่แหละครับ
อ๋อ
อยู่ ตามมันจะเป็น น้ำซับน้ำอะไรนะมันจะเป็นน้ำซับน้ำอะไร
อ๋ออยู่ตามร่องน้ำนี่
ลองน้ำจะเป็นคลองเป็นน้ำซับน้ำอะไรนะครับ
เออเขาไปหากินเล็มหญ้าอยู่แถวนี้
ครับครับเป็นฝั่งทางนู้นมันก็จะเป็นป่าไผ่ ออกไปทาง 84ไปนี่
อ๋อ ครับ
เป็นป่าไผ่เป็น ไร่ที่เขาถางแล้วทีนี้เขามายึดคืน
อืม
เจ้าที่ยึดคืนที่มันก็เป็นป่าดงเป็นป่าดงร่างใช่ไหมล่ะ
ครับ
ป่าไม้ก็เลยก็เอา พวกผมนี่ไปปลูกไม่ใช่พวกผมหลายคนในหมู่บ้านนี่แหละ
อ๋อชาวบ้านไปปลูกป่าให้ทดแทน
ครับจ้างรับจ้าง
รับจ้างเนาะ
ครับผม
ให้ชาวบ้านไปปลูกป่าทดแทนที่ว่า
ครับ ครับแทนที่มัน หาที่มันสู้ไปน่ะ
ที่มันชำรุดไป
ก็ที่ว่าชาวบ้านปลูกถางเข้าไปน่ะ
ครับผม
ปลูกแทนแล้วก็มันจะมีต้นประดู่ต้นเสียดหนามต้นอะไรต่ออะไรที่ป่าไม้เขาหามาให้
อืม
หาพันธุ์มาให้โดย การแนะนำของนายนิคมพุทธา เป็นหัวหน้าอนุรักษ์คนแรกเลยเข้ามาปี
อ๋อ
27 28หรือปี33นี่แหละ
ครับ
ปี33นี่ผู้ว่าราชการจังหวัดเข้ามา
อ๋อ
ก็มาทอดผ้าป่าป่าไม้กัน
ครับ
พูดตรงๆเลยนักร้องก็เคยเข้ามาทอดผ้าป่าป่าไม้นั่นอยู่ ไอ้คาราบาว
อืม
สุวรรณ
ครับ
ไฟฟ้าใช้ก็ บ้านผมไม่ใช่ก็ปีผู้ว่าสวัย พามณีแกมาให้ไฟฟ้าแล้วก็มี ฝายน้ำร้อนทั้งใต้บ้านผมนะ
อืม
ครับในสมัยพามณีสมัยที่แกเป็นผู้ว่าอยู่โคราชนะ บุญคุณของแก ที่แกให้ไฟความแสงสว่างของบ้านผม
ลุงพอทราบไหมครับพื้นที่ป่าสงวนในแนวเนี่ยมีประมาณกี่ไร่ครับ
โอ้อันนี้ผมไม่ทราบหรอกครับเพราะมันเยอะมากจริงๆครับ
เยอะมากเลยเนาะ อืม
ผมก็เป็นราษฎรแค่ทำมาหากินได้ไม่รู้ไม่ได้ต้องถามเจ้าที่เขา
อืม
ครับผมเอง
ลุงมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้ว
ผมมาอยู่นี่อายุ21 22 ปี
อ๋อตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลยนะเนี่ย
ครับครับ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
71ครับ
ป้า
<laughs> ตอนนี้ยัง
โอ้
เล็กๆเนี่ยแต่แม่ทั้งนี้เขายังไม่ตายแม่
โอ้ โอ้ตั้งแต่หลวงพี่จ้อยเล็กๆอยู่นะ
ครับแต่พี่สาวผ้มยังไม่ตายเลย
โอ โอ้ ถือว่านานพอสมควรเหมือนกันนะ
ครับ ครับมาอยู่นี่ก็
คือ
มาอยู่แท้ก็เป็นไข้
ลุงเนี่ยเดิมทีเป็นคนพื้นเพบ้านคลองเดีย
ครับ
แต่ว่า
มาหามารับจ้างครับ
มารับจ้างแล้วก็ไม่ได้เมียที่นี่
ครับ
ที่บ้านคลองทรายนี่
ครับผม
ก็เลยมาปักหลักปักฐานอยู่ที่บ้านคลองทราย
ครับผมครับผม
แล้วก็เราก็ทำมาหากินอยู่ที่นี่เลย
ครับ
อ๋อที่ สาวๆพอมีบ้างไหมฮะ
ฮะ
จะมาอยู่แล้วทำไงดี
โอ้โห โอ้ย ถามในเรื่องที่ผม
บรรยากาศดีจริง
เรียกเขาที่เขาแต่งงานกันผม ได้ยินข่าว
ๆพูดเล่นนะไม่มีอะไร ครับคือที่มาคือบรรยากาศมันดีครับแล้วก็สวย
ก็ หนาว
หนาวหนาวใช่ไหมลุง
ครับหนาวเลย ผมก็จะอาบดูหนังเสร็จก็จะอาบน้ำมาจากซอยประป่าซอย บุพาม ก็ทอดกฐิน
โอ
ตอน้นี้เขายังไม่เลิกนะนี่เขามีไอ้อิเล็กโทรน
ครับ ครับผม
มาฉลองตั้งแต่เพลยันค่ำเลยนะ ป๊าดมา
อืม
ต้องหยุดทอดกฐินก่อนทอดกฐินเสร็จพวกผมก็มากัน
อ๋อเพิ่งมาเนาะ
ครับมาจากภูพาม
ครับผม
นั่งดูหนังดูโทรทัศน์มาจะดูข่าวที่เขาฆ่ากันเนี่ย
โอ
ก็เล้ยเปิดหา
ที่เป็นข่าวเมื่อวานนี้เนาะ
ครับผมก็เลย
โม
เปิดหาไม่เจอไปเห็นหนังก็เลยดูหนังดูมวย
เออ
พอดี ลงน้ำมาพอดี
อ๋อ
ที่แรกนัดกับผมเมื่อวานนี้
อ๋อนัดเมื่อวานนี้บ่
เมื่อวานนี้แหละนัดกับผม
นัดเมื่อวานนี้พอดี
เออ
ติดงานด่วนเลย
ผมก็หาโทรศัพท์ไม่มีผมก็ไม่มีโทรศัพท์ผมไม่ชอบเล่นโทรศัพท์อยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ผมให้แต่ลูกแต่เมียเขามีเขาขายของใช่ไหมล่ะ ผมไม่จำเป็นที่ต้องโทรแชทโทรเลย
อืม
ไอ้ไม่เล่นหรือว่าเขาไม่ให้เล่น
ผมไม่เล่นเลย อีกหนึ่ง
ว่าโทรหาคนอื่นแล้วมั้ง
ใช่ <laughs> ไหนจะต้องเสียค่านู่นค่านี่ว้า
อืม
ตัวเปล่าดีกว่าเดี๋ยวมีเรื่องอย่างมาบอกกูแล้วกูก็ไป
โอ้ ก็เลยไม่มีโทรศัพท์
ครับ ผมก็เลยไม่เอาไม่เล่นไม่อะไร
ครับลุง ก็โอ้บรรยากาศดีแล้วลุงเนาะ บ้านลุงเนี่ยสุดยอดเลยอะ
เมื่อคืนเนี่ยฝนตกนะคืน ตกลิ้นนิดๆนะ
มันออกดิน
อืม
ช่วงลอยกระทง
สงสัย
อ่ะแนะนำตัวหน่อยลุงถามกันไปถามกันมาเนี่ยเออยังไม่รู้ว่าลุงนี่ชื่ออะไรครับ
แสวงครับ
ลุงแสวง
ครับร้อยจันทึก
ร้อยจันทึกนะครับ
ครับ เป็นคนมันพื้นเพอยู่ของเดือ
เป็นคนพื้นเพบ้านคลองเดือ
ครับ
แต่ย้ายหลักปักฐานมาอยู่ที่ก็น่าจะ
มาครับมารับจ้างมาหาได้มีครอบครัวอยู่แถวนี้
50ปี ครับอยู่ที่บ้านคลองทรายนี่เนาะ
ครับผม
ตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวนี่เอง
ครับ
จังหวัดนครราชสีมา
ครับผม
ก็ อาชีพก็ทำไร่ทำสวน
ครับ
ทำสวนทุเรียนได้ยินข่าว
เดี๋ยวนี้ผมหยุดทำมันทำ ข้าวโพดแล้วเหรอครับผมมาปลูกไอ้ประเภทผักอย่างมะพริก
อืม
มะเขือเทศ
ครับ
แล้วก็ไอ้เป็นอาหารหลักไอ้อาชีพหลักเลยก็คือต้นไม้นั่นแหละปลูกทุเรียนปลูกกระท้อนปลูกอะไรนี่นะครับ
โอ้ครับ
ทุกวันผมก็ตัดหญ้าให้เขา
อืม
ผมก็ยกให้เขาไปหมดแล้วผมไม่เอาแล้วผมเฒ่าแล้วแก่แล้ว <laughs> ยกให้ลูก
อืมยกให้ลูกหมดละ 71 ปีละ
ครับ
โอ้
ก็อาศัยค้าขายกินนิดหน่อยไป
ครับ
พอกินไปวันวันหนึ่ง
อืม ครับผม
ครับ
ก็ดีฮะเราก็มีความสุขดี
แล้วก็วันพระวันเจ้าผมก็ไปวัดทุกวันไปวัดทุกวันพระ
ครับผม
แต่วันธรรมดาก็ให้แม่บ้านผมใส่บาตรตอนเช้า
โอ
แค่นั้น้แหละผม ทำตัวแบบนี้นะครับไม่ ทำงานส่วนรวมผมก็ไปร่วมทุกครั้งไป ไม่ว่างานตรงไหนมุมไหนที่เขาบอกมา
ครับผมเอาสุดท้ายนี้อ่ะอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านคลองทราย อยากจะพูดอะไรสักอย่างไหมเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนี่ย
ก็ วังน้ำเขียวเป็นที่ ปลอดโปร่งสารพิษแล้วก็ถ้าเขามาเที่ยวนะครับมาดูกระทิงมาดูสัตว์ป่าขอพี่น้องทุกคนมา ให้มารับความสุขแถวที่นี้นะครับ
ครับปีใหม่นี้เนาะ
ครับปีใหม่นี้แหละครับ
เออก็มาพักผ่อนมาท่องเที่ยวได้
ครับ
อากาศดีไหมลุงที่นี่
ครับอากาศดีครับ
หนาวไหม
หนาวเลย ผม <laughs> หนาวนะ
เออ เออ
นะตอนอาบน้ำต้องอาบน้ำร้อนนะไม่ได้อาบน้ำเย็นนะ
โอ
ต้อ้งมีหม้อไอ้มี
เออ
ไอ้อะไรของทำน้ำร้อนเครื่องทำน้ำร้อนนะ
แถวบ้านคลองทรายนี่มีจุดกางเต็นท์ไหมครับ
ในหมู่บ้านเลยมันก็เป็นโฮมสเตย์นะ โฮมสเตย์เขาต้องไปถามเขาที่ตาม
อืม
บ้านผู้ใหญ่ บ้านตรงไหนมีโฮมสเตย์
อืม
หน้าบ้านนางมณีวันอย่างเงี้ยบ้านนาง
เออ
อำไพเนี่ยเขามีพอจะโฮมสเตย์พอจะเปิดได้
ครับผมก็คิดยังไงครับโฮมสเตย์หรือว่าจุดกางเต็นท์เนี่ย
คืนเท่าไหร่ผมเองก็ไม่ทราบนะ
อืมแต่ก็ไม่แพงเนาะ
แล้ว ครับคงไม่แพงหรอกครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็พอเสร็จแล้วก็มากินอาหารแล้วก็มาดูกระทิงดูสัตว์ดูอะไรได้
ครับผม
แล้วก็ลงไปนอนพักผ่อน ปกติแล้วเขาจะกินเหล้ากันอยู่นู่นแหละเขาไม่ค่อยลงมาแล้วครับ
อืม ครับผม
เขาเห็นมาพอเยอะแล้วเขาไม่ใช่พวกกรุงเทพ เขามาเห็นเยอะแล้ว
อืม ครับผมแต่ว่ามาขึ้นมาชมวิว
มา ครับ
แม้ไม่เห็นกระทิงมาชมวิว
ครับ
มาชมทิวทัศน์ก็ถือว่าคุ้มนะที่นี่เนาะ
ครับ
สวยมากเลย นะครับบรรยากาศก็ดี
ทุกคน เดี๋ยวไปตรงนี้มองเห็นเขื่อนเลยนะหางเขื่อนเลยโอ้โห
อ๋อ
หางเขื่อน
ครับผม เอาขอบคุณลุงแสวงครับผมสวัสดีครับผม
ครับครับครับผมขอบคุณครับ
ครับตอนนี้กระทิงก็เริ่มออกแล้วเนาะ นักท่องเที่ยวประชาชนที่มาตอนนี้ก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลย เพราะว่า ตอนนี้เห็น3ตัวแล้วที่ออกมา ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมในรัศมี4กิโลนะเอากล้องส่องทางไกลส่องอยู่ นะครับ
มีกันถ่าย
โอ้โห มีเป็น10เลยครับ
เนี่ยคุณถ่ายวีดีโอในกล้องเนี่ย ทั้งฝูงเลยตอนเนี้ย ร่วม50ตัว
นะ
20-30ตัวเลย
เนี่ยป๋าต้องเอากล้องมาส่องอย่างเงี้ยเห็นไหม
กล้องเนี่ยกล้อง
เอ๊ะมา
ดีกว่าเอาตามองนะเอาตามองนะเมื่อยมากเลยอะ
ก็เมื่อยดิ
ต้องเอากล้องส่องแล้วก็เอามือถือจ่ออีกทีนึง
ใช่เลย
เดี๋ยวขอสัก5 นาทีแล้วกัน
ได้ครับ ตามสบายไม่ไปไหนหรอก <laughs> มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ
โอ้โห
มันค่อยๆเดินลงมา
ป๋าอย่ามาชนมือผม
เอ้าชนอะไร
มันขยับเห็นไหม โอ้โหนี่ครับกระทิงตัวเป็นๆครับไม่อยากจะเชื่อฮะ
ไม่ถ้าตอนนี้
โอ้
ชัดเลย
เอายัง
เอาขอสัก2 นาทีแล้วเพิ่งได้หนึ่งนาที
โอ้เอา2 นาที
ไม่ไปไหนอยู่แล้วครับ
ป้าดโถ
อะไรปาดอะไรอ่ะ
มันนอนกิน
เยอะ
ไม่
จริงๆเยอะเยอะ
เนี่ย
โอ้ยฝูงใหญ่มีฝูง
นะครับทุกคนครับนี่ฮะ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนึง
ต้อง
สวยงามจับตามองเพลินอุรา ยามฟ้าสายัน ยิ่งมองพาใจใฝ่ฝัน อีสานก่อนนั้นสุขแสนรื่นรม อดีตก่อนนั้น สำลานไปตามประสา ป่านกห้วยเขาไรนา ธรรมชาติสร้างมา ดังเมืองตรม ประดับไว้ด้วยดอกไม้สดสวยมากสีน่าชม สวยงามเมื่อยามต้องลม เสียงนกระงม ฟังแล้วเพลินใจ คิดถึงครั้งก่อน อดีตความหลังครั้งเก่า ก่อนนั้นอยู่บ้านนาเฮาหนุ่มสาวยังไม่ปะสาอะไร ผู้สาวตำข้าว ผู้บ่าวมาเว้าขอฮักฝากใจ
ครับทุกคนครับเมื่อตะกี้
ผู้เฒ่า
เราก็ได้สอบถามคนในพื้นที่นะ
เรียงหม่อนเรียงไหมตำผ้ายายฝ้าย
ซึ่งก็คือ
เป็นพื้นแพรพัน
ลุงแสวงนี่เอง
แต่มาบัดนี
เป็นน้าของหลวงพี่ต้อยนะครับ
้ ปีเดือนก็เปลี่ยนหมุนวน
วันนี้ ลุงแสวงก็
มันเหมือนจิตใจของคนกับเรือนเวียนไปผิดคราก่อนนั้น
ได้พาพวกเรา มาที่จุด ชมกระทิงเนาะ บ้านคลองทรายนะครับเป็นแนวเขตเขาแผงม้านี่ฮะ
ก่อนเคยลื่นรมบัดนี้เศร้าตรมเสียแล้วอีสานเหลือรอยฝังใจทุกวัน
อยู่ตรงนี้นะครับ เขาแผงม้า ซึ่ง
อดีตก่อนนั้น
บริเวณนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีกระทิงลงมานะครับดื่มน้ำตอนเย็น
บ่ หวน มา
ซึ่ง ปริมาณนะ จะเป็นฝูงฝูงละ50ตัว แต่ที่คาดเดาเนี่ยลุงเขาบอกว่าประมาณเป็นพันๆตัว นะครับ เป็นจุดชมกระทิง บ้านคลองทรายนะครับ ทุกคน เนี่ย ก็จะมีรูปปั้นกระทิงอยู่ตรงนี้ อลังการมากเลย เอาบรรยากาศดี วิวสวยมาก อลังการจริงๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญ นะใครอยากมาพักผ่อนอยากมาชมอยากมาดู ก็เรียนเชิญครับที่นี่ ช่วงเทศกาลปีใหม่ รู้สึกว่าจะมีจุดกางเต็นท์ด้วยนะครับ
ครั้งก่อน
โน่นนะ
อดีตความหลังครั้งเก่า
แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะ ต้องถามเจ้าที่เขาดูว่าคืนเท่าไหร่
ก่อนนั้น อยู่บ้านนาเฮา
เดี๋ยวผมสอบถามให้นะครับ
หนุ่มสาวยังไม่ปะสาอะไร
เอาระหว่างนี้ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ
ผู้สาวตำข้าว ผู้บ่าวมาเว้าขอฮักฝากใจ
พาทุกคนมาที่บ้านคลองทรายเขาแผงม้า
ผู้เฒ่าเรียงหม่อนเรียงไหมตำผ้ายายฝ้าย
ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอ วังน้ำเขียว
เป็นพื้นแพรพัน
จังหวัด
แต่มาบัดนี
นครราช้สีมา
ปีเดือนก็เปลี่ยนหมุนวน มันเหมือนจิตใจของคนกับเรือนเวียนไปผิดคราก่อนนั้น ก่อนเคยลื่นรมบัดนี้เศร้าตรมเสียแล้วอีสานเหลือรอยฝังใจทุกวัน